สวัสดีค่ะอ่ะ วันนี้นะเพิ่งจะมีเวลามานั่งทำคลิปนะอยากจะจริงๆตั้งแต่นานแล้วนะคะก็อยากที่จะมาคุยเรื่องของเรือดำน้ำจีนเนี่ยนะคะเพราะว่าจริงๆก็มีข่าวตั้งแต่ก่อนหน้าที่คุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมจะมาแถลงนะว่าอ่าเหมือนยกเลิกโครงการเรือดำน้ำแล้วก็เปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตจีนนะคะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เคยพูดมาก่อนแล้วว่าอาจจะแลกเปลี่ยนเป็น เรือฟริเกตและก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีรายงานข่าวจากทางทีมงานของคุณสุทินเนี่ยบอกว่าได้แจ้งไปยังกองทัพเรือแล้วว่าให้มีการพิจารณาทางเลือกหนึ่ง สอง สามให้กับทางรัฐบาลด้วยไม่ใช่เสนอมาว่าต้องการจะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นใช้เครื่องยนต์จีนนะฮะเพื่อเดินหน้าโครงการเรือเรือดำน้ำจีนต่อนะคะให้ให้เสนอมาสิว่าถ้ากรณีไม่สามารถที่จะใช้เครื่องยนต์จีนได้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะนั่นก็เป็นที่มาของการที่กองทัพเรือได้เสนอว่าอ่ะหนึ่งเปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตสองเปลี่ยนเป็นเรือ โอ พี วี นะคะเรือตรวจการไกลฝั่งนะคะอันนี้เป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะคะแล้วในที่สุดนะคะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีแล้วก็คุณสุทินคลังแสงเนี่ยได้ไป จีนนะคะไปประชุมแล้วก็มีการหารือทวิภาคีกับนายกหลี่เฉียงของจีนแล้วก็พบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะแล้วก็คุณเศรษฐาเองเนี่ยก็มีการเปิดเผยว่าได้คุยเรื่องปัญหาเครื่องยนต์เรือดำน้ำเรียบร้อยแล้วซึ่งทางผู้นำจีนเนี่ยก็บอกว่าอ่ะไม่มีปัญหาเดี๋ยวจะดูให้แล้วก็เดี๋ยวให้มีการจัดการประชุมนะคะซึ่งต่อมาเนี่ยนะคะคุณสุทินได้แถลงในวันที่ ที่มาตรวจเยี่ยมกองทัพเรือนะคะซึ่งต้องเรียกว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์นะและไม่น่าเชื่อนะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่ามันเป็นสถานที่เดียวกันเลยวันที่คุณสุทินแถลงนะคะก็คือเป็นตึกห้าตึกที่เขาเป็นวันประชุม เวลามีประชุมใหญ่เนี่ยเขาก็จะมาประชุมกันนี้นะตึกห้าที่ริมน้ำนะคะแล้วย้อนกลับไปเมื่อปีห้าแปดนะห้าเจ็ดห้าแปดหลังการรัฐประหารเนี่ยบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมาตรวจเยี่ยมกองทัพเรือแล้วก็มาประชุมห้องนี้แหละนะแล้วเป็นครั้งแรกที่พลเอกประวิตรเนี่ย ปัดฝุ่นโครงการเรือดำน้ำนะหลังที่จากโอ้โหนะแบบเก็บใส่ลิ้นชักมานานหลายปีนะคะก็ปัดฝุ่นเลยว่าให้กองทัพเรือตั้งคณะกรรมการศึกษาเลยว่าจะมีเรือดำน้ำเนี่ยเอาของประเทศอะไรแต่ตอนนั้นวงเล็บเลยว่าเหมือนมีธงมาแล้วว่าเรือดำน้ำจีนนะคะเพราะตอนนั้นก็มีข่าวสารอะไรมากพอสมควรแล้วในที่สุดเนี่ยก็เป็นเรือดำน้ำจีนนะคะซึ่งเป็นสถานที่เดียวกันตึกเดียวกันเลยนะคะกับวันที่คุณ สุทินเนี่ยมาแถลงนะก็คือบิ๊กป้อมให้กำเนิดเรือดำน้ำณที่แห่งนั้นนะแล้วก็มาคุณสุทินเนี่ยแหละนะบิ๊กทินเนี่ยแหละนะฮะมาจมเรือดำน้ำก็เรียกว่าแช่แข็งเรือดำน้ำในสถานที่เดียวกันในอีกเวลาประมาณ แปดปีต่อมานะคะอ่ะก็เรียกได้ว่าเป็นการจบมหากาพย์เรือดำน้ำอ่า เอส ยี่สิบหก ที ลำแรกที่เราต่อที่จีนมายาวนานฮะเซ็นสัญญาตั้งแต่พฤษภาหกสิบนะคะรอเรื่อยมามีปัญหาอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะใครจะไปเชื่อบางทีก็มานั่งคิดนะว่าเฮ้ย เรือดำน้ำกองทัพเรือเนี่ยมีอาถรรพ์จริงๆนะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็โอ้โหนะฮะจะซื้อมือสองก็มีปัญหาตอนนั้นซื้ออาจจะซื้อของเยอรมันเนี่ยอ่ะมีปัญหาไม่ได้อ่ะก่อนหน้านั้นมีปัญหาเรื่องคอกคุ้มสวีเดนอ่ะมีเรื่องสินบงสินบนอะไรนะฮะจนที่สุดมาถึงยุครัฐบาลคสชเนี่ยบิ๊กป้อมในฐานะรองนายกและก็รัฐมนตรีกลาโหมตอนนั้นเนี่ยก็เป็นผู้ให้กำเนิดนะโอ้โหเคลียร์ทุกอย่างปุ๊บ ถึงขั้นนำเข้าครม.อนุมัติโดยหลักการคือสามลำนะ สามหมื่นหกพัน ล้านและต่อมาก็อนุมัติงบประมาณเนี่ยเป็นเป็นลำลำไปลำแรกนะฮะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านอาจจำตัวเลขนี้ไว้นะว่าลำแรกเนี่ยเฉพาะตัวเรือดำน้ำเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวกอ่าที่จอดลงจอดอาคารอะไรที่เป็นภาคพื้นนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวประเด็นเรื่องตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยให้ฟังแต่ย้อนกลับไปก่อนว่าเอ๊ะมันมีอาถรรพ์จริงๆเหรอเนี่ยนี่ขนาดว่าเซ็นสัญญากันแล้วต่อไปครึ่งลำแล้วนะฮะก็ยังมีปัญหาเรื่องของเครื่องยนต์เรือดำน้ำนะฮะอ่าอยู่ๆเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกนะคะว่า เครื่องอ่า เอ็ม ที ยู ของเยอรมันเนี่ยเขาก็ทำการค้าเขาก็ส่งเครื่องยนต์เรือดำน้ำเนี่ยให้กับทางอ่าจีนเนี่ย ซี เอส โอ ซี เนี่ยผลิตอ่าหรือว่าสร้างต่อเรือดำน้ำเนี่ยโดยใช้ใส่เครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู เนี่ยมายาวนานแล้วเพราะว่าเรือดำน้ำของจีนเองเขาก็ใส่เครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู มาอยู่แล้วแต่พอมาเกิดสถานการณ์โลกนะสถานการณ์เรื่องความตึงเครียดในหลายจุดพื้นที่อ่ะทางรัฐบาลเยอรมันเขาก็มาเข้มงวดสิเอ้า เอ็ม ที ยู คุณส่งอ่าอันนี้ให้จีนนี่ก็เลยมีคำสั่งระงับเหมือนเป็นการแซงชั่นซึ่งทางจีนเองถามว่า เขาก็อาจจะไม่รอบคอบในประเด็นนี้เพราะเขาก็ไม่คิดว่าเฮ้ยอยู่ๆมันจะมีการแบบมาเข้มงวดอะไรกันแบบนี้ใช่ไหมก็เลยอาจจะไม่ได้มีการเตรียมตรงนี้แต่ว่าอ่ะมันก็เป็นข้อบกพร่องอันนึงของเขาในส่วนของกองทัพเรือเองซึ่งทำสัญญานะเวลานั้นเนี่ยก็คงคิดว่าเอ้ยไม่น่าจะมีอะไรหรอกเพราะว่าเรือดำน้ำจีนเขาก็ใส่เครื่อง เอ็ม ที ยู มาอยู่แล้วเยอรมันอยู่แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ไปตรวจสอบหรอกว่าจีนคุณไปคุยกับทาง เยอรมันเขาชัดเจนหรือยังเพราะอันนี้มันเป็นการส่งออกมันไม่ใช่ ใส่แค่เรือดำน้ำจีนและจีนก็ใช้ในประเทศแต่อันนี้เนี่ยมันเป็นการส่งออกก็คือใส่ในเรือดำน้ำไทยแล้วก็ต่อขายให้ประเทศไทยเออโอเยอรมันโอเคไหมปรากฏว่าจีนเขาไม่ได้ไปคุยในลักษณะนี้เขาก็คิดว่าไม่มีปัญหาก็อาจจะเป็นความเลินเล่อในขณะที่ฝ่ายกองทัพเรือไทยก็ไม่ทันคิดว่าเออมันจะมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นอ่ะในที่สุดก็มีปัญหานะเรื่องเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู สามเก้าหก อ่ะเยอรมันเขาไม่ขายให้แล้วอ่ะโหอันนี้ก็ปีกว่านะที่มีการเจรจากันไปเจรจากันมาจะเอายังไงอะไรยังไงนะฮะ ซี เอส โอ ซี ก็มาประชุมฝั่งเรากองทัพเรือก็ส่ง ในทหารเรือไปเจรจาจนที่สุดนะก็ เอ๊ะเขาก็เสนอนะคะ ซี เอส โอ ซี เขาก็เสนอเปลี่ยนเครื่องยนต์เรือดำน้ำอ่ะมาใช้ ซี เอช ดี หกสองศูนย์ ของเขาสินี่เขาพัฒนามาจาก เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม เลยนะก็เยอรมันเหมือนกันแหละอ่าแต่พอดีว่าเป็นต้นแบบยังไม่เคยใส่ในเรือดำน้ำใดๆของกองทัพเรือจีนมาก่อนเลยนะตรงนี้มันก็เลยทำให้กองทัพเรือเนี่ยต้องมีการตั้งคณะกรรมการแล้วก็ไปดูการทดสอบไปอะไรจนที่สุดก็มาสรุปว่า พร้อมที่จะเปลี่ยนใช้เครื่องยนต์เรือดำน้ำอ่ะอันนี้เราจบไว้ที่ตรงนี้ก่อนแต่กลับมาที่พูดเรื่องของ อาถรรพ์เรือดำน้ำก็ดูสิต่อไปจนครึ่งลำแล้วก็ยังเจอปัญหาแบบนี้แล้วในที่สุดก็ถูกยกเลิกคือแม้ว่าคุณสุทินเนี่ยจะไม่ได้ใช้คำว่ายกเลิกใช้คำว่าชะลอออกไปก่อนจริงๆใช้คำว่าชะลอเนี่ยไม่ได้เพราะว่าโอเคชะลอทั้งโครงการเรือดำน้ำออกไปก่อนใช่แต่มันมีการมันเป็นการยกเลิกเรือดำน้ำลำแรกอ่าหนึ่งยกเลิกการต่อเรือดำน้ำลำแรกสองมีการปรับเปลี่ยนคือเปลี่ยนการจ่ายเงินจากเรือดำน้ำลำแรกไปซื้อเป็นเรือฟริเกต ของกองทัพเรืออ่าของจีนของจีนแทนอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการยกเลิกนะไม่เรียกว่าเป็นการชะลอแต่โอเคชะลอโครงการการมีเรือดำน้ำออกไปนะแม้ว่ารัฐบาลคสช.จะอนุมัติอ่า อนุมัติไว้แล้ว
สามลำสามหมื่นหกพันล้าน
แต่ทยอยอนุมัติ งบทีละครั้งนะคะจะเห็นได้ว่าอาถรรพ์เนี่ยมันก็เกิดโควิดพอดีเพราะว่าช่วงที่ต่อเรือดำน้ำลำแรกแล้วก็ช่วง กำลังจะมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยกองทัพเรือเสนอของงบต่อลำสองลำสามไปแล้วอีก สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยเรื่องอยู่ในสภาเข้ากรรมาธิการเกิดโควิดพอดีนะคะเกิดโควิดพอดีก็ถูกกดดันรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะเวลานั้นถูกกดดันว่า ให้ชะลอพวกโครงการต่างๆเอาเงินมาช่วยเหลือประชาชนก็เลยทำให้กองทัพเรือเนี่ยถูกชะลอโครงการนี้นะแล้วเงินก็ตกน้ำไปเลยนะที่มีการตั้งงบประมาณเนี่ยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเรียกว่าเป็นความอาถรรพ์อันนึงมันเกิดสถานการณ์โควิดขึ้นพอดีจากนั้นเนี่ยก็ชะลอโครงการเรือดำน้ำลำสองลำสามมาตลอดนะคะแล้วก็มามีปัญหาอยู่ที่เรือดำน้ำลำแรกที่ต่ออยู่ครึ่งลำนี่แหละนะคะช่วงที่จะใส่เครื่องยนต์แต่ไม่มีเครื่องยนต์ให้ใส่ก็เจรจากันมาเป็นปีกว่าน่ะนะจนในที่สุดก็เปลี่ยนรัฐบาลมาเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยซึ่งต้องบอกนะว่าแรกๆเนี่ย มันก็มี สองกระแสนะคะคือเรารู้แนวทางของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วไม่ว่าจะการแสดงการแสดงออกจุดยืนเรื่องของการต่อต้านเรือดำน้ำจีนมาตลอดหรือแม้แต่คุณโจ้ยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามของพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีการตรวจสอบเรื่องนี้มาตลอดนะเพราะฉะนั้นมันก็มีเหมือนอ่าแววมีแววมาแล้วแหละว่าเฮ้ยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยยกเลิกโครงการเรือดำน้ำจีนแน่แต่พอมาดูในประเด็นที่ว่าเฮ้ยรัฐบาลนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลปรองดองข้ามขั้วนะจับมือกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมจับมือกับพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรพรรคพลังประชารัฐก็น่าจะ เดินหน้าโครงการต่อเรือดำน้ำลำแรกคือเอาแค่เรือดำน้ำจีนลำแรกพอประมาณว่าก็คง ไฟเขียวให้กับกองทัพเรือเนี่ยเปลี่ยนจากเครื่องยนต์เยอรมันเป็นเครื่องยนต์จีนตอนแรกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคิดแบบนั้นแม้แต่ในกองทัพเรือก็คิดแบบนั้นเราจะเห็นได้ว่ากองทัพเรือเขาถึงมีการตั้งคณะกรรมการแล้วก็สรุปแล้วก็ส่งเรื่องมาเลยว่าพร้อมที่จะเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์เรือดำน้ำอ่ะแต่ในที่สุดนะคะ จริงๆเนี่ยแววมันก็มีมาอยู่แล้วนะคะว่าเมื่อแรกที่คุณสุทินมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมตั้งแต่ยังไม่มีอะไรอะยังไม่มีโปรดเกล้าเลยนะจนที่สุดเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยสัมภาษณ์คุณสุทินเนี่ยเรื่องแรกที่คุณสุทินตอบคำถามนักข่าวเนี่ยที่ทำให้นักข่าวทุกคนหูผึ่งเลยก็บอกว่ามีทางเลือกอื่นที่เป็นที่ยอมรับกว่าทหารเรือก็รับได้ประชาชนก็รับได้พูดตั้งแต่ช่วงเดินสายไปพบพวกอดีตทหารนะคะแล้วพูดชัดเจนเนี่ยวันที่ไปพบพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์อดีตรัฐมนตรีกลาโหมในรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์บอกเลยว่ามีทางเลือกอื่นก็อาจจะไม่เอาเรือดำน้ำจีนอาจจะเป็นเรือเยอรมันหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นมีทางเลือกที่ดีแต่ตอนนั้นเนี่ยคุณสุทินยังไม่ได้แง้มเรื่องการเปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตนะคือมีการพูดแหละว่าเอออาจจะไม่ซื้อเรือดำน้ำแต่ไปเอาเรือผิวน้ำต่อเรือฟริเกตอะไรแทนแต่ก็ไม่ได้คาดคิดว่าเฮ้ยเป็นการเอาเรือฟริเกตของจีนคือเป็นการแลกเปลี่ยนไงคือไม่เอาเรือดำน้ำแล้วขอเปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตไม่ได้คาดคิดแบบนั้นเพราะอะไรเพราะกองทัพเรือเนี่ยในงบปีหกเจ็ดเนี่ยมีการอนุมัติแล้วก็ตั้งงบประมาณในการต่อเรือฟริเกตสมรรถนะสูงอีกลำหนึ่งอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเฮ้ยอาจจะเอาของประเทศอื่นหรือว่าอาจจะมีตั้งคณะกรรมการพิจารณาใหม่อ่ะปรากฏไม่ใช่ กลายเป็นว่าอ่ะจะเปลี่ยนจากเรือดำน้ำเป็น เรือฟริเกตจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจสะท้อนได้ว่านี่อาจจะเป็นธงที่ทางรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการกระซิบมีการพิจารณากันมาแล้วว่าเฮ้ยต้องทำต้องในที่สุดต้องจมเรือดำน้ำจีนนะฮะแต่จังหวะที่ว่าเออมันมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์พอดีไงมันก็เลยกลายเป็นเหตุผลแต่ว่าทางรัฐบาลพรรคเพื่อไทยโดยคุณสุทินเนี่ยเขาก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้หักหาน้ำใจทำแบบชั่ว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 เลยก็เหมือนกับว่ามาแบบนิ่มๆไหนลองเสนอทางเลือกอื่นซิว่าถ้าเราไม่ได้ไม่สามารถเอาเรือดำน้ำจีนได้เนี่ยเราจะทำยังไงเนี่ยก็เป็นที่มานะคะว่าทางกองทัพเรือก็เลยเหมือนจำยอมอ่ะนะแล้วอย่างนี้ด้วยตั้งข้อสังเกตนะคะอันนี้เป็นตั้งข้อสังเกตส่วนตัวนะจังหวะที่ว่า ผู้บัญชาการทหารเรือต่อเนื่องมาสามคนนะคะตั้งแต่พลเอกพลเรือเอก สมประสงค์ดินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือมา พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์แล้วก็มาบิ๊กดุงพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมเนี่ยอาจเรียกได้ว่าเป็นผู้บัญชาการทหารเรือที่เติบโตมาในสายอำนาจที่ เป็นคนละขั้วกับบิ๊กลือพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์อดีตผู้บัญชาการทหารเรือ
ซึ่งทำโครงการเรือดำน้ำมาตั้งแต่ต้นนะคะตั้งแต่สมัยเป็นเสนาธิการทหารเรือจนขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารเรือนะคะก็ทำงานใกล้ชิดกับพลเอกประวิตรรัฐมนตรีกลาโหมในตอนนั้นมาเลยแต่จังหวะที่ว่าต่อมานะคะไม่สามารถผลักดันนายทหารที่เป็นสายตรงของบิ๊กลือขึ้นมาเป็นผบ.ทร.ได้นะคะตอนนั้นก็คือท่านพลเรือเอกธีรกุลกาญจนะนะคะก็ไม่ได้นะคะที่สุดก็เปลี่ยนมาเป็นพลเรือเอกสมประสงค์นี่แหละค่ะก็เลยเป็นการขึ้นสู่อีกขั้วอำนาจหนึ่งเลยนะคะที่เป็นขั้วฝั่งตรงข้ามตอนนั้นถ้าจำได้นะคะพอบิ๊กเท่าเนี่ยพลเรือเอกสมประสงค์ขึ้นมานะคะก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ตัดต้นไผ่อะไรทั้งหมดที่เป็นของบิ๊กลือนะคะก็ปรับเปลี่ยนหมดนะคะมีการโยกย้ายในหลายตำแหน่งที่เป็นเด็กของบิ๊กลือด้วยนะแล้วก็จากนั้นก็มีการสืบทอดนะคะก็จากบิ๊กเท่ามาก็เป็นท่านบิ๊กจ๊อดนะคะพลเรือเอกเชิงชายและที่สุดก็มาปัจจุบันนี้ก็คือบิ๊กดุงพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมนั่นเองนะซึ่งก็ถูกมองว่าสายบ้านป่ารอยต่อนะของพลเอกประวิตรเนี่ยก็มีส่วนในการสนับสนุนบิ๊กดุงขึ้นมาด้วยนะและแน่นอนว่าฝั่งบ้านป่ารอยต่อเนี่ยก็คิดว่าจะช่วยผลักดันโครงการเรือดำน้ำจีนเนี่ยให้สำเร็จนะผ่านวิกฤตเรื่องของเครื่องยนต์เรือดำน้ำไปให้ได้เพราะว่าตอนพลเรือเอกเชิงชายเนี่ยก็ทดสอบอะไรแล้วและกลาโหมจีนเขาก็ออกหนังสือรับรอง ซี เอช ดี หกสองศูนย์ แล้วด้วยแต่ว่าในที่สุดนะคะพอมายุคบิ๊กดุงเนี่ยนะคะเป็นช่วงของการเปลี่ยนรัฐบาลพอดีนะคะก็มีรายงานว่านะคะบิ๊กทินเนี่ยแหละนะคะเรียกไปคุยเรียกไปพบแล้วก็คงจะพูดแหละว่าโอกาสที่จะเดินหน้าเรื่องของเรือดำน้ำจีนด้วยการเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์จีนเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรตามมาก็เลยให้ทางกองทัพเรือเนี่ยเสนอ แนวทางมาสิว่าถ้าไม่ได้เรือดำน้ำจีนนะคะเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยจะเอาอะไรนะคะซึ่งกองทัพเรือนะก็คงพยายามจะอธิบายแล้วล่ะแต่ว่าในที่สุดเนี่ยในเมื่อมันเป็นนโยบายเพราะฉะนั้นกองทัพเรือก็จึงมีข้อเสนอสองข้อนะคะข้อเสนอแรกก็คือว่าอ่ะนะคะก็ถ้าไม่ได้เรือดำน้ำก็ขอเปลี่ยนจากเรือดำน้ำเป็นเรือฟริเกตเพราะว่าทรเองก็รู้อยู่แล้วว่าจีนเขาไม่คืนเงินอยู่แล้วเราจ่ายเงินไปในห้วงหกปีเนี่ยผูกพันงบประมาณเนี่ยประมาณ แปดพันหก ล้านแล้วนะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านนะคะเป็น แปดพันหก ล้าน นะคะซึ่งตรงนี้เขาไม่คืนให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นกองทัพเรือก็เสนอไปว่างั้นเปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตนะคะซึ่งก็เสนอแบบไปเลยว่าเป็น Type ศูนย์ห้าสี่ เอ นะคะเพราะเขาอ่านว่าอะไรเจียงเจียงไข่เหรอเจียงไข่สองนะอันนี้เป็นเรือฟริเกตนะคะระวางขับน้ำประมาณ สามพัน กว่าตันเกือบสี่ สี่พัน ตันนะคะแล้วก็ข้อสองเนี่ยก็เสนอนะคะคุณสุทินบอกว่าเป็นเสนอเสนอเรือ โอ พี วี หรือว่าเรือตรวจการไกลฝั่งมานะคะที่กองทัพเรือเสนอข้อสองแต่ว่าเท่าที่ตรวจสอบเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเรือคอร์เวตนะคะจริงๆเรือคอร์เวตเนี่ยเขาก็เอามาทำหน้าที่เป็นเรือฟริเกตได้เหมือนกันเป็นเรือคอร์เวตนะคะเป็นเรือของจีนนะคะ Type ศูนย์ ศูนย์ห้าหกนะคะเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเจียงเจียงไข่เอ่อเอ่อตอนแรกเราเจียงไข่ไปแล้วอันนี้เชียงดาวเจียงดาวไม่รู้ออกเสียงว่ายังไงนะภาษาจีนเนี่ยนะก็เสนอไปแต่ว่าวันที่นายกและคุณสุทินไปคุยกับทางสีจิ้นผิงแล้วก็หลี่เฉียงนายกของจีนเนี่ยเขาก็เห็นดีด้วยกับข้อหนึ่งคือให้เปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตแล้วเดี๋ยวก็ให้นัดคุยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะทางกองทัพเรือโดยบิ๊กทินด้วยก็มีการตั้งคณะทำงานของกองทัพเรือนะคะให้บิ๊กโอพลเรือเอกชลทิศนาวานุเคราะห์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือซึ่งขึ้นมาจากเสทรแล้วดูโครงการเรือดำน้ำมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะเป็นคนไปตรวจสอบเจรจาเรื่องเครื่องยนต์อะไรมาเนี่ยแหละนะเป็นคนไปเจรจากับทางจีนโดยคุณสุทินให้นโยบายไปว่าอ่ะ เรือฟริเกตเนี่ยที่เราซื้อตอนแรกวันที่แถลงเนี่ยคุณสุทินไปบอกว่าเรือฟริเกตจีนที่จะซื้อเนี่ย ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะคะต่อจากนั้นอีก สองสาม วันคุณสุทินก็ไปแก้ข่าวที่ทำเนียบนะคะบอกว่าผมสับสนเรื่องตัวตัวเลขนะจริงๆแล้วมันประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเท่านั้นนะคะแต่ได้มอบหมายให้ทางกองทัพเรือเนี่ยไปเจรจาต่อรองแล้วเพราะว่าทางกองทัพเรือเนี่ยนะโดยพลเรือเอกชลทิศเนี่ยจะต้องไปเจรจากับจีนให้จบนะคะก่อนที่ เขาเรียกว่าอะไรสัญญาหรือข้อตกลงเนี่ยจะหมดอายุนะในพฤศจิกายนนี้ให้จบให้ได้ก่อนฮะไม่ว่าจะเป็นการลดราคาหรือว่าเรื่องของอาวุธติดเรือเรื่องของถงของแถมการชดเชยเยียวยานะไปเจรจาโดยคุณสุทินบอกว่า ต้องไม่ให้เราเสียประโยชน์นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามก็เข้าใจว่าคำนึงถึงมิติความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องของการขอเงิน แปดพัน ล้านที่เราจ่ายไปแล้วคืนเนี่ยโอกาสนี้น่าจะปิดประตูไปเลยนะคะเพราะว่าเรื่องของความสัมพันธ์อะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะแต่ว่าก็ถือเป็นโอกาสที่พลเรือเอกชลธิศซึ่งถือว่าเป็นแคนดิเดตผู้บัญชาการทหารเรือนะคะก็สามารถที่แสดงผลงานเรื่องนี้ได้ด้วยนะคะ คลิปนี้ยาวมากแล้วนะคะขออภัยด้วยเดี๋ยวไปต่อคลิปหน้านะคะจะชี้ให้เห็นนะคะว่าเงินตัวเลขต่างๆของกองทัพเรือที่จ่ายไปสำหรับโครงการเรือดำน้ำแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นท่าจอดเรือท่าเทียบเรืออะไรเนี่ยจ่ายไปแล้วเท่าไหร่สร้างเสร็จหรือยังนะเดี๋ยวไปตามกันในคลิป